สวัสดีครับ
5 4 3 2
บิลลี่เซ้งจ๋าจากคู่เราตอนนี้เป็นไงครับ
สวัสดีครับสวัสดี
feedback
ครับผม
ดีมากเลย
feedback ตอนนี้ดีมากจนถึงเมื่อคืนนี้ EP 14 ที่ได้ดูกันไปที่ช่องก็โอ้เรียกได้ว่าทุกคนมาตอบทวิตกันสนุกมากเลยเมื่อวานเป็นเหมือนว่ามาร่วมส่งท้ายตัวละครกับสุนิยายเมื่อวานทุกคนช่วยกันเต็มที่แล้วแล้วก็พวกเราก็เมาส์มอยตอบคอมเมนต์ตอบอะไรกันสนุกสนานแล้วก็ดีใจครับที่แบบ
ใช่ครับ ใช่
ที่ทุกคนร่วมเดินทางมากับพวกเราจนถึง EP 14 ก็ดีใจมากๆครับที่ทุกคนยังไม่ปล่อยมือกัน
พี่เซ้งยังไงบ้างครับ feedback ดีมาก
อะไรนะฮะ
feedback กระแสดีมาก
feedback ดีมากค่ะ
เนี่ย
ดีใจครับดีใจมากเลยครับเพราะว่าจริงๆตั้งแต่ช่วง EP 1 เราค่อยๆเห็นพี่ๆเขาค่อยๆแบบมีความสุขกับซีรีส์ของเราค่อยๆมีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมจนวันนี้เนี่ยแหละครับที่เมื่อวานเราได้ดูสดกันทางช่อง
อืม
3 กันไปแล้วแล้ววันนี้เรามา rerun กันในโรงเหมือนเรามาเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยแหละครับที่พวกเราได้มาร่วมส่งตัวละครด้วยกันมาร่วมมีความสุขมีรอยยิ้มมีความทรงจำด้วยกันเนี่ยแหละครับก็ดีใจมากๆที่วันนี้พี่ๆทุกคนมาแล้วก็รวมถึงแบบทวิตต่างๆในโซเชียลพวกเราได้เข้าไปอ่านทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยครับ
เหมือนกับ
ตอนอย่างนี้
ใช่แล้ว
ค่อยๆเป็นที่ตอบรับของพี่ๆแฟนคลับเนาะก็เลย
ค่อยๆแบบ ครับ
ครับใช่
ขึ้นแท่นคู่จิ้นที่มาแรงเลย
คุณท่านแบบคู่จิ้นที่มาแรง
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับผม
โอ้ย ขอบคุณครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างครับแบบแฟนคลับแบบ support เราอะไรอย่างนี้
ก็ดีใจดีใจที่แบบพี่พี่พี่ๆเขาเรียกว่ามีความสุขกับตัวละครเหนือโต๊ะเนาะใช่ก็ที่จริงแล้วก็คือ
ดีใจ
ความรักของพี่เหนือกับน้องโต๊ะก็แค่เขารักกันก็ดีใจที่พี่ๆได้เห็น มุมมองความรักของเหนือโต๊ะได้แบบสวยงามขนาดนี้แล้วก็ให้แบบว่าได้เป็นคู่จิ้นแบบว่าแบบนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับดีใจ
ใช่ ฮอตใช่ไหมใช่ครับ ดีใจใช่ครับ
จากนี้มันจะต้องพัฒนาหรืออะไรขึ้นเพิ่มขึ้นไหมครับแบบการแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีครับเราก็เรียกว่าเราก็มีอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับมีอีกโปรเจกต์หนึ่งเหมือนกันใช่ครับ
ใช่ โปรเจกต์หนึ่งใช่ก็พวกเราก็ยังเล่นคู่กันนี่แหละครับผมก็เรียกได้ว่าพัฒนาไปเรื่อยๆเดินจับมือกันไปเรื่อยๆใช่ครับ
ใช่ ใช่
อะไรนะจับมือกันยังไงนะจับมือกันยังไงนะ
เดินจับมือกัน
อ๋อ
แล้วก็ตอกแตกตอกแตกแฮ่แฮ่
มือไว้เราไปด้วยกันเพลงมาเลยไหมฮะเพลงเลยไหมฮะ
โอเค
ใช่ครับ
คือคู่ของเราก็จะมีเคมีที่อะไรที่แบบเสิร์ฟให้แฟนคลับได้เห็น moment แบบจิ้นจิ้นฟินฟินกันอยู่ตลอด
ที่จริงพวกเราก็คุยกันอย่างนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วพวกเราก็ตั้งแต่ตอนที่เจอน้องตั้งแต่แรกพวกเราก็คุยกันแบบนี้พวกเราก็เรียกได้ว่าพวกเรา มีความสุขที่แบบว่าเราได้อยู่ด้วยกันได้คุยกันได้แบบว่าได้ปล่อยมุกโบบาตอนแรกก็แบบว่าจะขายหล่อเนาะตอนนี้เริ่มเป็นขายตลกแล้ว <laughs> พวกเราเป็นอย่างเงี้ยครับผมใช่
ขายตลก ใช่ เพราะว่าสนิทกันแหละครับพอเวลาเราเล่นหรือเวลาเราทำอะไรด้วยกันมันเลยเป็นความสบายสบายอยู่ด้วยกันเหมือนแบบอยู่กับพี่อยู่กับเพื่อนอยู่กับแบบคนที่เราสบายใจแบบเนี้ยครับ
ใช่ ใช่
ใช่
ปล่อยอะไรมารับได้หมด
ใช่ครับ
รับไม่รับอีกที
อีกทีหนึ่ง
อันนี้แต่แอบกังวลไหมกระแสพอแบบคู่เรามาแล้วก็จะถูกไปถูกเทียบกับคู่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อจริ ผมเชื่อว่าอย่าไปเที่ยวเลยครับเพราะว่าเหมือนว่าพวกเราก็ต้องการถ่ายทอดเรื่องราวตัวละครหรือว่าเรื่องราวการแอบหลงรักของพวกเราในรูปแบบนี้แล้วก็ทุกคนชอบทุกคนมีความสุขแบบนี้ดีกว่าครับเรียกว่าแต่ละเรื่องก็จะมี
ใช่ ใช่ครับ
character เป็นของเราเองเรียกว่าก็ดีใจที่แบบเรื่องแอบหลงรักของพวกเราอ่ะได้ไป touch ใจพี่ๆเขาแล้วก็ให้ทุกคนได้ติดตามจนถึงปัจจุบันก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากดีกว่าครับ
ใช่ครับผม
อย่างพอแบบแฟนคลับ support อะไรอย่างนี้จะมีแบบชื่อด้อมอะไรของเราไหมครับเออหลายคู่ก็มีแอบคิดไปไหม
ใช่ มีแอบคิดมาหรือยัง
ก็ให้
หลายคู่ก็มีคิดเราก็มีตั้งไปแล้วนะ
พี่ๆคิดให้หน่อยดีกว่านะครับผม
ใช่ครับจริงๆก็แอบคุยกันมาตลอดแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าเป็นจริงเป็นจังหรือว่าได้ออกมาเป็นชื่อก็ยังแบบว่า
ใช่ ใช่
แยบแยบคุยกันเล่นๆตลอดว่าพี่ครับเรายังไง
ใช่ แล้วให้พี่ตั้งให้ดีกว่า
ถ้านึกออกนี่ลองแบบว่าแยบแยบมาได้นะครับ
อ่าพี่ตั้งให้ดีกว่าใช่
เอออ่ะที่คิดไว้ถ้าเกิดว่าอ่ะให้คิดเลยที่คุยกันไว้
ประมาณไหนดีอะที่คิดไว้อะ มันได้เลย
ชื่ออะไรบ้าง
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรเหรอ แต่ว่าตอนนี้ก็มีอยู่แบบว่าบิลลี่เซ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า
ใช่ครับ
ไปต่อยอดกันเองนะครับผม
ถ้าเป็นแบบ keyword ใดๆก็ยังอาจจะยังไม่ได้มีมากใช่ครับผม
ใช่ครับผม
หลังจากนี้ก็จะได้เห็นผลงานกันอย่างต่อเนื่องเนาะ
ใช่ครับ
หลายคนถามว่าแบบเหมือนกับหลายคนมองว่าบางทีเนี่ยคู่ซีรีส์เนี่ยพอจบไปแล้วปุ๊บมันเป็นการแค่แบบจุดเริ่มต้นเพื่อไปต่อยอดอย่างอื่นอย่างคู่เราเนี่ยมันจะแบบยังไงไหมเออจะแยกกัน
จะแยกกันไปทำอย่างอื่นไหมไป
อ๋อ นี่ครับพวกเราก็เดินจับมือกันไปอีกเรื่องเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกเรื่อยๆรอติดตามอีกเรื่องหนึ่งก็โอ้ดูเดือด
ใช่ครับผม ดูเดือดครับผม
ดูเดือดครับผมเรียกว่า
ดูดุดุเนาะเรื่องโน้น
dark เลยก็ได้ครับผม
ใช
เออ
เรียกว่า
่
พวกเราเรียกแบบดึงร่างที่ออกกันเลย
เป็นอีกแบบประสบการณ์หนึ่งที่แบบว่า
ใช่ใช่
ค่อนข้างแบบว่าฉีกไปเลย
รอติดตามครับเร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับผมวอลบายใช่รอติดตาม
ใช่ครับ เร็วๆนี้ละ
โอเค
ครับ
ได้ครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณบิลลี่เซ้ง
ขอับคุณคร
บ
นะครัับ
บ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปนะ insert นะ